ผมสาธิตวงศ์หนองเตย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ผมรอคอยที่จะพูด อภิปรายในส่วนรายงานของกรรมการการเลือกตั้ง มาหลายสัปดาห์แล้วครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยฝากความหวัง ไว้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง ตั้งแต่ครั้งที่เรามีการปฏิรูปการเมืองโดยรัฐธรรมนูญปี 2540 ผมเป็นคนหนึ่งที่ยกมือให้รัฐธรรมนูญฉบับนั้น ผ่านรัฐสภา และผมก็เป็นคนหนึ่งที่ยกมือให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งผ่านรัฐสภา เราออกแบบกรรมการการเลือกตั้งมาเนี่ยโดยตั้งใจให้มีหน้าที่3อย่างอยู่ในองค์กรเดียวกัน ทั้งจัดการการเลือกตั้ง ควบคุมดูแลการเลือกตั้งให้เกิดความสุจริตเที่ยงธรรม และมีอำนาจเชิงกึ่งตุลาการในการที่วินิจฉัยการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งต่างๆซึ่งอำนาจนั้นยังคงอยู่กับกกต.และนับวันจะขยายมากขึ้นด้วยการมีคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด แต่นับตั้งแต่ปี 2540 จนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน ผมเรียนท่านประธานอย่างตรงไปตรงมานะครับว่า ความรู้สึกที่ตั้งความหวังเอาไว้นั้นเนี่ยมันห่างไกลมากขึ้นทุกวัน ผมมีความรู้สึกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง ชุด ที่ทำงานในช่วงหลังๆนั้นแตกต่างกับคณะกรรมการการเลือกตั้งในชุดแรกๆนั้นในหลากหลายประเด็นด้วยกัน เรื่องใหญ่ที่สุดที่เราตั้งความหวังไว้กับกรรมการการเลือกตั้ง คือการรักษาการเลือกตั้งให้สุจริตเที่ยงธรรม ทั้งการเลือกตั้งระดับชาติไม่ว่าจะเป็นสส สวการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นตั้งแต่อบจ.เทศบาลไปจนกระทั่งถึงอบต.แต่ผมเรียนท่านประธานเลยครับว่า ในหลายปีที่ผ่านมา กรรมการการเลือกตั้งไม่สามารถที่จะดูแลการเลือกตั้งให้เกิดความสุจริตเที่ยงธรรมได้ และมีหลายกรณี ที่เป็นกรณีที่เป็นข้อครหาว่า กรรมการการเลือกตั้งยังคงมีประสิทธิภาพในการดำเนินการจัดการเลือกตั้งให้สุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่อย่างไร ผมเรียนถามท่านประธานโดยยกตัวอย่าง2กรณีครับ เรามีการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในเดือนธันวาคมปี 2563 ผ่านมา1ปีเศษแล้วครับที่จังหวัดตรังมีกรณีของการจับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้2กรณี กรณีแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่ตำบลควนปลิงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง โดยข่าวนี้ไปลงบอกว่าตำรวจจับหัวคะแนนซื้อเสียงได้คาหนังคาเขาหน้าหน่วยเลือกตั้งพร้อมของกลางและรับสารภาพ เป็นหัวคะแนนซื้อเสียงให้ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดรายหนึ่ง แล้วก็สังกัดทีมทีมหนึ่ง ซึ่ง ในข่าวที่ลงดังกล่าวนั้นเนี่ย ได้มีการเผยแพร่ด้วยว่ากรณีเข้าไปจับดังกล่าวเนี่ยมีคลิปประกอบชัดเจน ตั้งแต่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กต.เนี่ยไปล้อมรถของผู้ต้องหาจับได้ที่สำคัญคือผู้ต้องหารับสารภาพขณะนี้ผ่านไป1ปีเศษแล้วครับ ยังไม่มีการลงโทษดำเนินการใดๆเลย ในข่าวบอกว่าผิดมาตรา 65/1 ของพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง กรณีที่2ครับเป็นกรณีที่จังหวัดตรังเช่นเดียวกันครับจับในวันเดียวกันคือวันเลือกตั้ง 20 ธันวาคม 2563 เป็นการจับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งที่ตำบล ที่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านหนองดุกตำบลท่าสะบ้าอำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มค้นตามร่างกายในกระเป๋าพบของกลางเป็นเงินสด 1,200 บาทที่เหลือจากการแจกชาวบ้านเพื่อซื้อเสียง พร้อมสายรัดเงินมัดละ 10,000 บาทบัญชีรายชื่อ จากการสอบสวนเบื้องต้นบุคคลดังกล่าวให้การรับสารภาพ ว่าตัวเองเป็นหัวคะแนนในผู้สมัครคนดังกล่าวจริง ในราคาหัวละ300 บาทมีโพยรายชื่อจำนวน40 คนและบอกด้วยว่ารับเงินมาทั้งหมด 20,000 บาทจ่ายไปแล้ว30 คน คงเหลือเงินอีกจำนวนเท่าไหร่ ทั้งสองกรณีดังกล่าวนี้ผ่านมา1 ปีเศษครับ มีแต่ข่าวล่ำลือออกมาว่ากกต.ตรังให้ใบแดงไปแล้วส่งมากกต.กลางแต่เงียบครับ กลับกลายเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการวิ่งเต้น มีเรื่องของผู้มีอิทธิพลเข้าไปเกี่ยวข้องและมีเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์ เรื่องนี้ผมไม่ทราบข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ แต่กกต.มีหน้าที่ต้องสร้างความโปร่งใส ให้การเลือกตั้งสุจริตและเที่ยงธรรมแต่กรณีสองกรณีดังกล่าวนี้ จนกระทั่งถึงบัดนี้ปีเศษแล้วครับยังเงียบครับ ที่สำคัญที่จังหวัดตรังมีร้ายแรงยิ่งกว่านั้นท่านประธานนะ เป็นกรณีของการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเดือนธันวาคมปี 63 เช่นเดียวกัน คือมีกรณีของผู้สมัครสอบจ.คนหนึ่ง ในเขตอำเภอเมืองได้ไปร้องเรียนผู้สมัครคู่แข่ง เรื่องของการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งปรากฏว่าเอกสารคำร้องที่ร้องเรียนหลุดออกมา โดยมีคนสนิทของคนที่ถูกร้องเนี่ย ได้ นำเอาสำนวนที่มีคนไปร้องเรียนซึ่งหลุดมาจากกกต.เนี่ย ไปพบกับผู้ร้องและทำการข่มขู่ว่าจะต้องยกเลิกเรื่องที่ร้องเรียน และเรื่องดังกล่าวนี้มีการถ่ายคลิปไว้ด้วย แล้วส่งคลิปดังกล่าวนี้ให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผมก็สงสัยว่าเหตุการณ์ผ่านมา1 ปีเศษแล้วเนี่ย ถ้าเราจะทำให้การเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมกรณีเช่นนี้ตัดสินได้ไม่ยากครับดำเนินการได้ไม่ยากครับแต่เกิดอะไรขึ้นในกระบวนการจัดการของกกต.นี่เป็นประเด็นที่ผมยกตัวอย่างเท่านั้นครับ ประเด็นถัดมาก็คือว่า ในช่วงระยะเวลา1 ปีเศษที่ผ่านมาเนี่ย เราผ่านการเลือกตั้งท้องถิ่นตั้งแต่อบจ.มาถึงเทศบาลมาถึงอบต.เพื่อนสมาชิกจากซีกพลังประชารัฐเมื่อสักครู่นี้ประธานโทษเอ่ยนามคือท่านวีรกรก็ฝากบอกผมว่ามันเป็นไปได้อย่างไรครับที่ยิ่ง มีการเลือกตั้งการซื้อสิทธิ์ขายเสียงยิ่งรุนแรงยิ่งหนักข้อขึ้น การป้องปรามโดยกกต.กลับไปดูในเว็บไซต์ของกกต.ครับ การป้องปรามที่ออกมาบอกว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันผิดกฎหมายอย่างไรเนี่ยท่านแทบไม่เคยเอ่ยถึงเลยครับ ในโพสต์ 40-50 โพสต์ที่อยู่ในโซเชียล หน้าเว็บไซต์ของทางกกต.นี่กลับกลายเป็นเรื่องอื่นทั้งสิ้นเลยที่ไม่ใช่เป็นเรื่องป้องปรามเมื่อเทียบกับกรรมการการเลือกตั้งในยุคแรกๆตั้งแต่ประธานโทษเอ่ยนามท่านอาจารย์สวัสดิ์โชติพานิชยุคก่อนหน้านั้นออกมาป้องปรามและ เน้นเรื่องประเด็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยเป็นประเด็น เรื่องใหญ่ที่สุดที่กรรมการการเลือกตั้งชุดดังกล่าวนั้นเนี่ยถือเป็นเรื่องหลักเพราะ การมีกกต.นั้นมาจากความต้องการปฏิรูปการเมืองให้การเลือกตั้งนั้นสุจริตเที่ยงธรรมจากเดิมที่ไม่มีองค์กรที่มากำกับดูแลการเลือกตั้ง ผมคิดว่า บทบาทของกกต.นี้เป็นบทบาทที่น่าที่จะต้องมีการตอบคำถามสังคมและมีการทบทวน อย่าลืมว่ากกต.ได้งบประมาณจากรัฐปีละอย่างน้อย 3,000 ล้านนะครับ 3,000 ล้านบาท แต่การที่กกต.ไม่ป้องปรามไม่ดำเนินการและก็ไม่ทำการเลือกตั้งให้สุจริตเที่ยงธรรมอย่างแท้จริงเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนมีความรู้สึกว่าเหมือนเอื้อให้เกิดการทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียงและการทุจริตการเลือกตั้งที่รุนแรงมากขึ้น ในทางหนึ่งมันคือการทำลายประชาธิปไตยครับ ผมไม่อยากเห็นประชาชน ที่มีความรู้สึกผิดหวังกับการทำหน้าที่และลุกขึ้นมาบอกว่าเงิน 3,000 ล้านนี้เขาเสียดายแล้วก็เสนอยุบกกต.เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นต่างๆเหล่านี้กกต.ต้องทำทุกอย่างให้โปร่งใสครับเรื่องที่ผมเรียนท่านประธานไปนี้เป็นเพียงตัวอย่างบางตัวอย่างเท่านั้นที่ผ่านมาแล้วถึง1 ปีเศษแต่ยังไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นยังมีประเด็นเรื่องของความไม่โปร่งใสต่างๆที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอีกมากครับไว้ในโอกาสต่อไปที่มีโอกาสเราคงได้พูดคุยกันครับขอบพระคุณครับ